เสพติด และปัญหาที่เกี่ยวเนื่องให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบ ต่อการดำรงชีวิตความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินความสงบของประชาชน และสังคม โดยได้ดำเนินงานด้วยความทุ่มเทอย่างสุดกำลัง ในการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ ด้วยการสกัดกั้นและการปราบปราม จนสามารถจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด และขยายผลไปสู่การยึดทรัพย์ที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดจำเป็นจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ลดลูกค้าผู้เสพตลอดจนผู้ที่ข้อง จะต้องถูกระบบ 26 มิถุนายน ประจำปี 2565 จังหวัดสระแก้วได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมในวันศุกร์ที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 150 คน ประกอบด้วยกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 10 คน กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว 15 คน กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 12 คน หน่วยปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสระแก้วจำนวน 5 คน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วฝ่ายทหาร
ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2565 ในวันนี้ เราได้ฟังท่านปลัดจังหวัดบอกพวกเราแล้วนะครับว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจขนาดไหนที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน จังหวัดสระแก้ว ได้ระดมสรรพกำลังในทุกภาคส่วน ในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัด ยาเสพติดให้หมดไปจากหมู่บ้านชุมชน ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย พี่น้องประชาชนทุกคนต้องถือเป็นกำลัง2515 นี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดสระแก้ว และเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่เสพ
ไม่เสพ
ไม่ผลิต
ไม่ผลิต
ไม่ค้า
ไม่ค้า
หรือให้การสนับสนุน
หรือให้การสนับสนุน
ขอร่วมเป็นพลัง
ขอร่วมเป็นพลัง
ในการต่อต้านยาเสพติด
ในการต่อต้านยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
ชุมชน
ชุมชน
และสังคม
และสังคม
จะร่วมทำความดี
จะร่วมทำความดี
เสียสละ
เสียสละ
ทุ่มเทกำลังกาย
ทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
อย่างสุดกำลัง
อย่างสุดกำลัง
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคมและประเทศชาติ
เพื่อสังคมและประเทศชาติ ตัดริบบิ้นเพื่อปล่อยแถวขบวนรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วันนี้นะคะ ท่านประธานได้ทำการเปิดปล่อยแถวเรียบร้อยเชิญค่ะน้องๆค่ะ น้องๆนักเรียนนะคะ จะเป็นน้องๆจากโรงเรียนท่าเกษมพิทยานะคะ อยู่ห้องม .3 ทับหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขบวนของส่วนราชการร่วมนะคะ จะมีเอ่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วแรงงานจังหวัดสระแก้วกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วและมณฑลทหารบกที่ 19 ค่ะ ตามด้วยกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว และกองกำกับการตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 2 ค่ะ ปิดท้ายนะคะด้วยขบวนของชรบชุดอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะ การเดินขบวนนะคะ จะเดินจนถึงสารศาลจังหวัดสระแก้วแล้วก็ชุดลูกจ้างแล้วก็โรงเรียนนักเรียนโรงเรียนท่าเกษมวิทยานะคะทีมปกครองอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะตลอดจนผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องทุกท่าน.